คุณลูกค้าท่านใดชื่นชอบหรือว่าสนใจเนี่ยจะอยู่นะคะในตะกร้าที่ห้าหมายเลขการกดสั่งซื้อหมายเลขยี่สิบสามนะตะกร้าที่ห้าหมายเลขยี่สิบสามจะเป็นแกะสลักลายมังกรวงนี้เลยนะคะลูกค้านะโอเคค่ะมาค่ะเข้ามาแล้วนะคะพูดคุยสอบถามกับแม่ค้ามาได้นะคะคุณลูกค้าไม่ทราบไซส์แหวนไม่ทราบไซส์กำไลเนี่ยก็สามารถแจ้งแม่ค้ามาได้นะคะหยกเนี่ยจะมีหลากหลายแบบนะคะหลากหลายทรงให้เลือกให้รับชมกันนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะเป็นวงแหวนวงนี้กันต่อสำหรับวงนี้นะคะจะเป็นแหวนหยกทรงท้องปิงนะคะลูกค้าเป็นโทนเขียววุ้นละมุนสวยงามนะคะคุณพี่ สำหรับแหวนวงนี้นะคะไซส์แหวนหรือว่าไซส์นิ้วจะอยู่ที่ไซส์ห้าสิบสี่นะคุณลูกค้าท่านใดนะคะสวมใส่นะคะเป็นไซส์นิ้วหรือว่าไซส์แหวนห้าสิบสี่เนี่ยแนะนำเป็นแหวนวงนี้เลยสำหรับวงนี้นะคะเป็นโทนเขียวใสเขียวสวยนะคะโทนสีโปร่งแสงนะคะลูกค้าแหวนวงนี้นี่นะคะเป็นโทนเขียว